บทบาทสมมติขั้นตอนการรับจองห้องพักมีดังนี้
สวัสดีค่ะ โรงแรม Perfect ยินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันต้องการจองห้องพักสำหรับสุดสัปดาห์นี้ค่ะ รับทราบค่ะ ไม่ทราบว่าต้องการวันที่จะเข้าพักและวันที่จะ Check-out เป็นวันที่เท่าไหร่คะ Check-in วันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2568 และ Check-out วันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ขออนุญาตตรวจสอบนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ ห้องพักเต็มหมดแล้วค่ะ น่าเสียดายจังค่ะ ไม่ทราบว่าพอจะกรุณาใส่ชื่อของดิฉันไว้ใน waiting list ได้ไหมคะ แน่นอนค่ะ ขอชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ และอีเมลสำหรับติดต่อได้ไหมคะ ดิฉันชื่อสุดาสิริพัฒน์เบอร์ 0894567890 อีเมล suchadasiri@gmail.com ค่ะ ฉันขอแจ้งให้ทราบว่าห้องสวีทว่างแล้วในราคาคืนละ 3,000 บาท เยี่ยมเลยค่ะ ฉันขอยืนยันการจองนะคะ วันนี้ฉันจะชำระเงินมัดจำค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันในวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายนนะคะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Perfect Hotel เดี๋ยว ผมช่วยถือกระเป๋านะครับ
ขอบคุณค่ะฉันจองห้องไว้ชื่อสุชาดาค่ะ
รับทราบครับคุณสุชาดาเดี๋ยว ผมพาไปที่เคาน์เตอร์ลงทะเบียนด้านในนะครับ เชิญทางนี้ครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงยินดีต้อนรับสู่ Perfect Hotel ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงมีการจองห้องพักล่วงหน้าไว้หรือเปล่าคะ
มีค่ะ ฉันจองไว้ในชื่อสุชาดาค่ะ
รับทราบค่ะรบกวนขอเอกสารการจองและบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตด้วยค่ะ
นี่ค่ะเอกสารกับบัตรประชาชนค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอตรวจสอบรายชื่อจาก Expected Arrival List สักครู่นะคะเรียบร้อยค่ะคุณสุชาดาจองห้องดีลักซ์ไว้2คืนนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะรบกวนเซ็นข้อมูลใน Registration Card ตรงนี้นะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะจากนั้นขอรับมัดจำค่าห้องพักตามที่ระบุในเอกสารด้วยนะคะ ไม่ทราบว่าจะชำระเป็นอะไรดีคะ
ได้ค่ะ จ่ายด้วยบัตรเครดิตค่ะ
เรียบร้อยค่ะขออนุญาตยืนยันข้อมูลอีกครั้งนะคะ คุณสุชาดาจะเข้าพัก2คืนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 17 พฤศจิกายน และ Check-out เวลาเที่ยงวันของวันที่ 17 ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
รับทราบค่ะขออนุญาตตรวจสอบห้องพักสักครู่นะคะ ห้องหมายเลข 812 พร้อมเรียบร้อยค่ะ ช่วงเช้าทางเรามีบริการอาหารเช้าที่ห้องอาหารชั้นล่างตั้งแต่เวลา 7 โมงถึง 10 โมงค่ะ
โอเคค่ะ ดีมากๆเลย ขอบคุณนะคะ
ไม่ทราบว่าจะมีเอกสารหรือพัสดุที่ส่งมาล่วงหน้าไหมคะจะได้ให้พนักงานจัดส่งให้ค่ะ
ไม่มีค่ะ
รับทราบค่ะนี่คือบัตรกุญแจห้องพักค่ะหมายเลข 812 ชั้น 8 นะคะ ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือเพิ่มเติมสามารถโทรมาที่เบอร์ศูนย์ติดต่อเคาน์เตอร์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะเดี๋ยวให้พนักงานพาคุณสุชาดาไปที่ห้องพักนะคะ ขอให้มีความสุขกับการเข้าพัก และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นเบลบอยนะครับ ขออนุญาตนำกระเป๋าขึ้นไปส่งที่ห้องพักให้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ห้องของคุณสุชาดาอยู่ที่ชั้น 8 หมายเลข 812 นะครับ เชิญทางนี้เลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้คือห้องของคุณสุชาดาครับ ขออนุญาตเปิดประตูให้นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมขออนุญาตแนะนำภายในห้องพักนะครับ ภายในห้องจะมีมินิบาร์เตียงขนาด king size ทีวีจอแบนและ Wi-Fi ฟรีครับ ส่วนในห้องน้ำจะมีโซนอ่างอาบน้ำแยกกับฝักบัวพร้อมอุปกรณ์อาบน้ำครบชุด และมีบริการ room service ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ไม่ทราบว่าคุณสุชาดามีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
มีค่ะ ไม่ทราบว่ารหัส Wi-Fi อยู่ตรงไหนคะ
รหัส Wi-Fi จะอยู่ในการ์ดข้อมูลที่วางไว้บนโต๊ะทำงานครับ ไม่ทราบว่ามีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ ผมนำกระเป๋าทั้งหมดวางไว้ในห้องเรียบร้อยแล้วครับ หากต้องการสิ่งของเพิ่มเติม หรือมีข้อสงสัย สามารถกดเบอร์0เพื่อติดต่อเคาน์เตอร์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะสำหรับบริการดีๆนี้สำหรับคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและขอให้มีความสุขกับการเข้าพักนะครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการ Check-out ตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ฉันจะ Check-out ตอนนี้เลยค่ะ รบกวนขอทราบหมายเลขห้องพักและชื่อผู้เข้าพักด้วยค่ะ ห้อง 812 ชื่อสุชาดาค่ะ รับทราบค่ะ ขออนุญาตรับคีย์การ์ดคืนด้วยนะคะ ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ขออนุญาตตรวจสอบข้อมูลสักครู่นะคะ เรียบร้อยค่ะ คุณสุชาดา พักจำนวน 2 คืน ยอดชำระทั้งหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีเลยค่ะ ไม่ทราบว่าระหว่างเข้าพักอยู่ที่นี่ คุณลูกค้าประทับใจที่ทางหรือ มีเรื่องอะไรที่อยากแจ้งทางเราให้นำไปปรับปรุงไหมคะ ทางโรงแรมหวังว่าคุณลูกค้าจะได้รับความสะดวกสบายในการเข้าพักนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่นี่บริการดีมากๆเลยค่ะ ฉันประทับใจมากๆ ไว้จะกลับมาใช้บริการอีกนะคะ ขอบพระคุณค่ะ หวังว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับคุณสุชาดาอีกครั้งนะคะ